True Insider Weekend นะคะ
ครับ
จับเอาหนุ่มหล่อความสามารถเพียบคนนี้ น้องนัททิว
อืม
จากการทำงานในเมืองไทยไปโกอินเตอร์เป็นโอป้าอยู่เกาหลีก็เลยจะมาเจาะลึกกัน
ครับ เป็นป้าเหรอครับแปลว่าอะไรครับ
โอป้าโอป้าแปลว่าพี่ชาย
อ๋อครับ
แฟนคลับศิลปินไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบทั้งศิลปินไทยหรือศิลปินเกาหลีตั้งหน้าตั้งตาเปิดทีวีรอไว้เลยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้ True Insider จะพาผู้ชมทุกท่านมาเจาะลึกถึงเบื้องหลังการทำงานของหนึ่งศิลปินจากบ้าน True AF นัททิวไผ่งาม ที่มีโอกาสได้โกอินเตอร์ไปไกลถึงประเทศเกาหลี ซึ่งครั้งนี้เป็นเทปที่พิเศษมากๆ เพราะว่าได้คิวออกอากาศถึง 2 วันรวดเลยนะคะ และก็ยังมีการเล่าเรื่องราวสนุกๆที่สร้างความประทับใจ ระหว่างเขากับแฟนคลับด้วยค่ะ
แต่ว่าอันนี้ผม ครับผมก็วันนี้ถ่ายรายการ True Insider นะครับผมก็คือสนุกมากเลยอะครับก็วันนี้มีแฟนๆมาดูมาให้กำลังใจกันด้วย แล้วก็ตอนถ่ายรายการก็พี่พุทธกับพี่จี้ก็เป็นกันเองไงครับผมก็เวลาพูดคุยก็เลยสนุก ก็มี moment ที่ถามถึงชีวิตของเราด้วย แล้วก็ moment ที่คุยเกี่ยวกับแฟนคลับ ซึ่งพอคุยกับแฟนคลับก็ทุกทีจะเหมือนแบบว่าสัมภาษณ์เราถึงแฟนคลับหรืออะไรเงี้ยครับแต่อันนี้เหมือนได้นั่งคุยกับแฟนคลับเพราะว่าก็สัมภาษณ์แฟนคลับด้วย มีแฟนคลับแบบเขียนคำถามขึ้นมาถามอะไรเงี้ย แล้วเราก็ตอบคำถามแล้วทุกอันตอบสดนะครับ ก็แบบตื่นเต้นก็สนุกดีครับผม จริงๆแล้วที่ตอบสัมภาษณ์ไปวันนี้ก็ต้องบอกว่าคือมันเป็นมุมจากตัวผมเองด้วยนะครับผมเราอาจจะไม่ได้รอบรู้ถึงวงการเกาหลีขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถามจากสิ่งที่เราได้ไปเห็นมาอะไรเงี้ยก็พอจะเล่าได้บ้าง แต่ว่าคงไม่ต้องบอกคือคงพูดไม่ได้ว่านั่นคือทั้งหมดของวงการเพลงเกาหลีอะไรเงี้ยครับครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับผมดูรายการ True Insider ด้วยนะครับผมก็จะ on air วันที่ 14-15 เดือนมีนานะครับผมก็ผมว่าแฟนๆ ถ้าเป็นแฟนคลับของผมก็จะสนุกไปกับผมแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เหมือนแบบเป็นติ่งเกาหลีเนี่ย อันนี้ก็ฟังไว้เป็นอีกมุมนึงแล้วกันนะครับผมจากคนที่ไปทำงานมาจริง ๆ ว่าเราได้พบเห็นอะไรมาบ้างหรืออะไรแบบนี้ครับผมก็คิดว่าแฟนๆ น่าจะชอบกันอย่าลืมติดตามแล้วกันครับ
นะครับก็ติดตามเรื่องราวที่ประเทศเกาหลีของนัททิวได้นะครับที่ True Insider วันเสาร์อาทิตย์นะครับ10 14 แล้วก็ 15
14 15มันผ่านมาแล้วก็ต้องเสาร์อาทิตย์นี
เออก็นั่นไงใช่ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
้ เอาพูดตรงๆเขาคงวางแผนว่าจะออกเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่
แต่ว่าอาจจะมีแบบอย่างอื่นเข้ามาแทรกก็เลยเลื่อนมาเป็นเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้แก้นิดนึง
ก็ได้ดูแน่นอนอ่ะ
ใช่ค่ะติดตามให้ดีนะคะ
อืม นะ